โค้ชโทนี่เผยปัจจัยหลักลูกยางสาว U19 พลิกชนะจีน วันที่ 8 สิงหาคมโค้ชโทนี่อภิรัตน์งามมีฤทธิ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีออกมาชี้ชัด 2 ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมพลิกคว่ำทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีนไป 3-2 ด้วยคะแนน 31-33 16 25 25-16 25-17 15-12 ที่สนามพิกอารีนาเมืองเซเกตประเทศฮังการีในรอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2023 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โดยโค้ชโทนี่กล่าวว่าก็รู้สึกดีใจกับเด็กๆนะครับที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้ด้วยการเอาชนะจีนไป 3-2 เซตก็อยู่ที่ตัวเด็กและเขาก็สามารถทำได้ตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้และแนวทางที่วางไว้สำหรับวินาทีแห่งชัยชนะผมเห็นน้ำตาของเด็กๆว่าเขาดีใจมากๆเขาไม่เคยตื้นตันใจอะไรขนาดนี้มาก่อนซึ่งผมก็ดีใจกับเด็กๆด้วยส่วนเกมรอบต่อไปก็วันนี้ถือว่าทำให้แฟนๆชาวไทยมีความสุขในรอบหลายปีที่เราเข้าถึงรอบ 8 ทีมก็ถือว่าเราดีใจกับเด็กๆก็ขอให้ติดตามชมและเชียร์เด็กๆชุดนี้ต่อไปครับโปรแกรมนัดถัดไปยุวชนหญิงไทยมีโปรแกรมลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ 9 สิงหาคม 2566